ด้วยสิ่งยั่วยุทุกวันนี้มันเยอะมาก
ใช่
มันทำให้เราอยากจะเป็นเหมือนคนนี้
ใช
อยากจะทำเหมือ่นคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่บางทีเราลืมไปว่าแบบ มันไม่มีบี้เดอะสกา2
ใช่
เพราะว่าไม่มีใครที่มาแทนที่ใครได้นะคะ ต้องมีคาแรคเตอร์เฉพาะตัวถึงจะประสบความสำเร็จในฐานะยูทูบเบอร์ค่ะ โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนมหาวิทยาลัยรังสิตจัดงานสัมมนาอันนี้ขึ้นมาค่ะ เทรนด์โลกอนาคตเปลี่ยนเจาะเบื้องหลังของเหล่ายูทูบเบอร์มีคนที่มีชื่อเสียงดังๆบนโลกออนไลน์มาร่วมงานนะคะ แชร์ประสบการณ์กันว่ากว่าจะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในวันนี้ไม่ง่าย แล้วก็ห้ามท้อค่ะ อย่างอีทโปงลางนะคะ ตัดสินใจเปิดช่อง YouTube ไม่นานมานี้เองช่วงโควิด -19 ค่ะคุณผู้ชม ตอนนั้นไม่มีงาน เดินทางรีวิวฟรีร้านอาหารข้างทางค่ะ ช่วงแรก ๆ นี่คนดูคลิปหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 50 ถึง 60 คน แต่ว่าคนเริ่มขยับขึ้นมาเป็นหมื่นค่ะ จากคลิปกินซอยจุนะคะ อาหารบ้านเกิดภาคอีสานทำให้พี่อีทโปงลางเขาก็เริ่มรู้แล้ว กลุ่มคนดูของตัวเองส่วนใหญ่ต้องเป็นคนอีสานค่ะ จึงเจาะกลุ่มเป้าหมายง่ายขึ้นนะคะ คอนเทนต์ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องอาหารท้องถิ่นเลยค่ะ ก็ชวนศิลปินที่รู้จักมาเมาส์มอยอัปเดตชีวิตค่ะ ด้านกายฮารุนะคะ สุประกอบค่ะ คู่รักคนบันเทิงที่หันมาเอาดีการเปิดช่อง YouTube กายฮารุแฟมิลี่เพราะว่าอยากเก็บความทรงจำดีๆค่ะในช่วงที่ลูกๆทั้ง3เนี่ยกำลังโต แต่ว่าคอนเทนต์ที่ลงกลับถูกใจชาวเน็ตค่ะ ก็เริ่มผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะคะ โดยหนุ่มกายเนี่ยเผยว่าดีใจที่วันนี้ตนได้เป็นตัวของตัวเองในโลกออนไลน์ เพราะว่าในจอทีวีเนี่ยเป็นคนอื่นที่เล่นตามบทบาทตลอดค่ะ ซึ่งการเป็นตัวของตัวเองถือเป็นเรื่องที่จำเป็นมาก ๆ ในการทำ YouTube นะคะ จุดยืนคือภาพจำ เพราะถ้าหากไปซ้ำกับคนอื่นเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ
เทรนด์มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆอยู่แล้วตามยุคสมัยตามเวลานะฮะแต่กลายว่ายูทูบเบอร์ ที่ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเทรนด์ของตัวเองหรืออะไรตามเทรนด์ของโลกซะเสมอไป
อืมอืม
อะไรอย่างนี้ ถ้าเรา มีความ จริงใจกับคอนเทนต์ของเราแล้ว มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
จุดยืนอะ
จุดยืนในคอน
รู้ว่ามันสำคัญมากๆเลย เพราะถ้าเราจะเปลี่ยนไปตามทุกๆคนเรื่อยๆอะเราจะเสียความเป็นตัวตนของเรา
เรา ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
เออ
ในการ อยู่ในสังคมของแบบ โซเชียล
อืม
ทุกวันนี้
ใช่
ด้านเอแคลร์จือปากค่ะ ก็มองว่าการเป็นยูทูบเบอร์ไม่ใช่เรื่องยาก เพราะปัจจุบันทุกคนเนี่ยมีมือถือถ่ายทำวิดีโอกันได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่อยู่ที่ใครกล้าทำก่อนค่ะ อย่างเจ้าตัวเองเนี่ยโพสต์คลิปแรกที่ถ่ายทำด้วยมือถือธรรมดาธรรมดา จัดแสงแบบธรรมชาติเลยค่ะ เปิดประตูเปิดหน้าต่างเอาไว้ และทำในสิ่งที่ถนัดก็คือสอนแต่งหน้าค่ะ
ใครที่เป็นคนผิวแพ้ง่ายยกมือขึ้นค่ะ หรือใครที่เป็นคนที่โอ้โหนอกจากผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ทาแต้มสิวยี่ห้อไหนก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีนึงเบอร์นะพี่แคร์ขาหนูแพ้ตัวทาแต้มสิวตัวนั้นเองด้วยซ้ำ
แต่มาในยุคนี้คนอยากเป็นยูทูบเบอร์กันมากขึ้นคู่แข่งจึงมีเยอะนะคะยูทูบเบอร์รุ่นเก่าเองก็ต้องพัฒนาฝีมือค่ะให้ตนเองเป็นผู้กำหนดเทรนด์ให้ได้ จึงต้องไม่หยุดศึกษาแนวการแต่งหน้าใหม่ๆนะคะต้องทันสมัยตลอดค่ะ
ทำไมชีวิตมันยากเย็นขนาดนี้และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อถ้
ในขณะที่วงการนางงามเองนะคะ คนที่ดังมาจากการ recap การประกวดเนี่ยก็มีมากขึ้น หนึ่งในนั้นคือพี่จีจี้จรุชาปานมุนี และครูเจนเจนรบชัยเลิศ ครีเอเตอร์ประจำเพจดังอะพูดได้ไหมพี่จี้ ซึ่งก็เผยนะคะว่าแฟนนางงามมีเยอะมากค่ะ แล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่ม ทุกคนรู้ความเคลื่อนไหวนางงามเท่ากันนะคะ ถ้าหากติดตามกันจริง ๆ แต่คนที่เป็นครีเอเตอร์แล้วก็มีเพจมี YouTube ของตัวเองเนี่ยต้องสร้างคอนเทนต์นำกระแสให้ได้ค่ะ เพื่อให้คนดูอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ติดตามเราคนเดียว เมื่อมีผู้ประสบความสำเร็จจากการเปิดช่อง YouTube และแอปพลิเคชันอื่น ๆ อีกมากมายบนโลกออนไลน์ ก็ทำให้คนรุ่นใหม่อยากเป็นยูทูบเบอร์กันมากขึ้นนะคะ หัวใจสำคัญค่ะที่จะสามารถก้าวหน้าในวงการนี้คือความขยัน เรียนรู้และพัฒนาตนเองเสมอค่ะ
คือวงการ makeup เนี่ยแอปเปลี่ยนมาหลายปีแล้ว สังเกตไหมว่าตอนต้นปีอ่ะถ้าเราสัมภาษณ์คนก็จะบอกว่าเทรนด์ของปีนี้คือผิวบางใส พอกลางปีหน่อยเริ่มมีเทศกาลหน่อยเทรนด์ปีนี้คือเรื่องของสีสันพอจะปลายปีเทรนด์ปีนี้คือเรื่องของ glitter คือวนอยู่อย่างเงี้ย คือหนูก็ไม่รู้จะเล่าไงว่ามันเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแต่รู้สึกว่ามันก็ตามเทศกาลดีกว่าว่ามันควรจะทำไงให้เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเรื่องของการหนูว่าสิ่งที่เปลี่ยนเนี่ยคือเรื่องของลายเส้น สังเกตไหมว่ายิ่งปีมากปีขึ้นเนี่ยลายเส้นมันจะมีความเบาลง มีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นกว่าสมัยก่อนเราจะถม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  ต่อให้เป็นงานผิวบางอ่อนแล้วก็จะถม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 อะไรอย่างเงี้ย แต่ปีนี้มันคือแบบมันบางมัน อย่างคิ้วอ่ะสมัยก่อนคือเราถมดำสมัยนี้มันคือการเขียนเรียงเส้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นในรูปแบบของแบบนี้มากกว่า
สิ่งแรกที่จะต้องทำกันบ้านนะพี่จีนเนาะ
ใช่ต้องศึกษา
ใกล้ถึงเวทีแล้วว่าเราก็ไม่ได้รู้จักทุกคนเนาะสิ่งที่เราทำกันบ้านหลังบ้านคือ ต้องไปค้นคว้าหรือว่าไปหาว่า แต่ละประเทศมีใครมาบ้าง
ถูก
และ character ของแต่ละคนมีดีมีเด่นอะไร และอะไรที่สู้กับที่จะต้องไปสู้กับสายสะพายไทยแลนด์และไทยแลนด์เราจะต้องมีอะไร เพราะว่าเราทำไทยแลนด์อยู่เนาะเราก็ต้องรู้ว่าบ้านเรามีอะไร
ใช่ค่ะ ถูก
แต่เราไม่รู้ว่าต่างประเทศเขามีอะไรไง
ก็
แม้คนเบื้องหน้าหน้าใหม่นะคะ ก็แจ้งเกิดในโลกออนไลน์กันมากขึ้นค่ะ แต่กลับขาดแคลนคนตัดต่อนะคะ ปัญหานี้ก็เจอกับตัวเอแคลร์จือปากค่ะ ถึงขั้นต้องไปเข้าคอร์สเรียนตัดต่อเบื้องต้นด้วยตัวเองเลย ซึ่งเจ้าตัวมองว่าสายอาชีพนี้ยังกระจายได้อีกหลายตำแหน่งนะคะ เป็นโอกาสของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะต่อยอดความถนัดของตัวเองได้ค่ะ